เออยอมเสียเวลาทอด โอ้โหอะไรเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ นี่ครับ กระทะนี้ ต้องมีสิบ อ่ะ คุณผู้ชมครับนะ เราเป็นกำลังใจให้ลุงตู่กันครับวันนี้ลูกค้าเยอะ นี่ครับนั่งรอกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ
วันวันนี้วัน
ดูเขาก็ตักข้าวอย่างนี้นะครับข้าวหมดไปสามถังแล้วนะเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าไม่มีก็จะประมาณอยู่เกือบเกือบบ่ายสอง
นี่ครับ
ใช่ สักครู่นะคะ
บรรยากาศ กำลังสนุกสนานกันเลยครับ มากินข้าวเนาะมารอกันนิดนึง อยากให้ เอฟ ซี นะทุกคนและลูกค้าของลุงนะ มาก็ใจเย็นๆนั่งชมบรรยากาศริมนาชิวๆ ใจเย็นๆรอกันหน่อยนะได้กินทุกคนครับลุงก็ สุดๆอะครับเนี่ยครับ นี่ครับ ครับ โอ้โห อย่างเงี้ยดูดิ อย่างเงี้ย ดูดิเนี่ย โอ้โหเนี่ยลาดกันอย่างเงี้ยสาดกันไปรอบวงเลยอ่ะ เนี่ยดูดิโหจุกๆเลย ครับ นี่ครับคุณผู้ชมดู
ใช้ไข่ดาวสามฟองลุงตู่
อืม ร้านนี้ไข่ดาวไม่ทอดไว้ก่อนนะ ไม่ได้คือเขาเรียก ลุงบอกทอดทีหลังทุกครั้ง เออ ยอมเสียเวลาทอด ครับโอ้โหเท่าไหร่เนี่ย สองสี่หกแปดสิบ เก้า ครับ หืม มา
ไข่ดาวจานพิเศษสองจานก่อน
เคยผัดเยอะขนาดนี้ไหม
แล้วก็จานธรรมดาหนึ่งจานแค่นั้น
ครับ
แล้วก็จะต่อ